มาเที่ยวบ้านพี่ทุมครับทะเลหอย มาห้าเรียน ปีนี้ที่บ้านไม้เรียนเพราะว่าฝนตกมาก ก็เลยเดินซ้ายกินเรียนบ้านเพื่อน เดี๋ยวคุยกับพี่ทุมครับ คือปกตินี่เรียนบ้านเขาไม่ตัดกัน
ครับผม
แต่ว่าคือให้ล้นอย่าเป็นพี่ทุมแต่ว่าปันเปลือปีนี้เห็นตัด
กลับไปต้นครับแต่อันนี้ นี่ไหวไม่ได้ครับโรคมันมาเองมันกินหมด ซึ่งจำเป็นต้องตัดครับผม
โอ้โรกินมด สู้โรคไม่ได้นะ
สู้โรคไม่ได้ซึ่งธรรมดาผมตัดมา2 ปีเลยครับ
โอ้ตัดไป2 ปีแล้วเพราะว่าชิงต้องชิงโรคนะ
2 ปีแล้ว ต้องจริงโรคซึ่งอีกอย่างแล้วถ้าว่าปล่อยมันล้นเองพอตัดมาตายคนปั๊บเลี้ยกินหมดไอ้ตัวกาเต้
คล้ายๆกระแตนะกระแตนะ
นะครับกาเต้มันจะกินเม็ด ไม่ใช่กลายและกาเต้เลยกินหมด
ใช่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 
ครับมันกินหมดกากินมันลูกแต่เดียวที่ท้ายเลยนะมันจะกินตรงนั้นกินหมดเลย ครับตั้งเหมือนตอนตั้งใต้โคนซึ่งอะไรต้องตัด
นี่ประมาณถ้าว่าคือเวลาเขาตัดเรียนพันนั้นเรียนพวกโม้นั่นคือเขาว่าประมาณ70 75 80%อันนี้ถ้าคิดเป็นเหรียญบ้านกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ครับ อันนี้ครับ ก็ประมาณ7 8 70 80เหมือนกัน
70 80 เก้าสักประมาณสัก4-5
ครับ
วันกินได้นะ
ครับ5 วันหรือว่า ครับประมาณนั้น3 วันถึง5 วันแต่ผมถ้าว่าลูกค้าสั่ง ถ้าเป็นเดือนโมดนะนั่นคือมันน่าท่องว่าเป็นเดือนบ้านแต่ถ้าเดือนบ้านถ้าท่องทางไหนเราคือไม่ครับไม่กล้าต่อเลยแต่บางทีมันคนตัดมันไม่เหมือนเดือนโมดนะครับ
ครับ คือถ้าว่าเรียนโม้ในคนทั่วไปเขารู้นะแต่ว่าพอเรียนบ้านนี่พอส่งไปแล้วคนที่ว่าเขาไม่เข้าใจเรียนบ้านนั้น
เขารู้ครับเขารู้แต่พอ ครับไม่รู้ว่ามันจะทุกไม่ทุกอ่ะ
คือพอได้รับปั๊บคือเละมั่ง
ครับ
หรือว่าเนื้อซีดมั่ง
ครับนั่นนะ
อะไรแบบนั้นแหละเพราะว่าเรียนบ้านมันแต่ละตอนมันก็ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับผม ซึ่งมันคือเดี๋ยวคนที่ซื้อคือมันไม่บายใจ
ไม่บาดใจกัน
ครับไม่บายใจ
เดี๋ยวห้าว่า
ต้องเรียนไม่ทุกไปให้เรียนไม่ดีไปให้
ส่งเรียนไม่ดี ส่งเรียนไม่ซุกไปให้
ครับแต่ถ้าว่ามากินตีท้วนคือโอเค
ครับใช่ใช่คือนี้คือจริงๆแล้วเรียนบ้านก็นิยมกินที่สวนกันแล้วนะ
ครับกินตีท้วนซึ่งอีกอย่างแล้ว
แต่ว่า สำหรับคนที่เข้าใจกันก็ไม่ถึงว่าส่งให้ได้
ทุกงานได้ครับ
แต่ว่าใช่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 แต่ว่า
ถ้าว่าไม่ไกลกันจนเกินนะทุกงานได้ครับแต่ว่าถ้า
ถ้าคนที่ว่าชอบทำนำที่เรียนนะ
กลับได้
ทำเนียวเรียนมันดีนะ
ได้พอถ้ามันไปเละไปไม่ถือครับ
คือโม้มากเพราะว่าคือเรียนบ้านเนี่ยโม้สำหรับทำเนียวเรียนเพราะว่ากินมันแรง
ครับผม ครับ
กินมันแรงแต่ว่านี่สมมติว่ามีคนสั่งนี่พี่ตุ้มส่งได้ใช่ไหม
ผมต้องการว่าคือเลขพื้นที่ว่าที่ไปนี่มันไกลไหม
อ๋อ
ครับถ้าไกลจนเกินผมก็ไม่อ่านตรง
ไม่อ่านส่ง
พออีกอย่างหนึ่งผมคนตัดเขาก็ไม่อ่านการันตีว่าตัดลูกนี้มาชั่วถึง80%ไหม
ใช่
พอเรียนบ้านมันถ้าว่าเป็นเรียนม่อนมันการอย20 วันตัดได้ แต่เรียนบ้านนี่มันโอกาสกลัดจนมันหมากว่ามันเป็นช่องดอก
ครับ
ช่องดอกซึ่งท่ามดอก
ครับ
ซึ่งพอติดดอกท่ามกลายเป็นว่าเรียนโอ๊ตทันที นั่นแหละปัญหาที่ผมว่ามันไม่กล้าตรง
แต่ว่าที่สำคัญคือส่วนนี้นี่คือรับประกันว่า
ว่า
เรื่องยาเรื่องนู้นเรื่อง
ครับ
ไม่จีเลย
นี้
ปลอดสารพิษไม่มีอะไรครับ
ปลอดเลยปลอดเลย
ปลอดสารพิษครับ
นี่ผมไปถึงสวนมาแล้วในสวนนี้คือผมไปถึงสวนมาแล้วคือรับประกันได้เลย
ครับ ครับ
เพราะว่ามันมีต้นคือจริงๆเลยไม่ใช่หมากนี่
มัด ครับเรียนท่องตอนนี้ครับเรียนบ้าน
คือ เรียนสองต้นแต่ว่ามันมีต้นที่ว่าเด็ดที่สุดอยู่ต้นนึงนะ
ครับ ตอนเด็ก ครับผม
อันนี้ก็ใกล้เคียงแล้ว
ครับ
ถือว่าใกล้เคียง
แต่ว่าตอนนี้ตอนที่ได้จริงๆคือตอนนี้มันหมดจะเร็ว แต่ก็คือมาถึงกับหมดแต่เดี๋ยวนี้แหละกับมั่งไงแป๋วมากัน
เดี๋ยวไปเอามาเดี๋ยวแลกกันเดี๋ยวก็ให้น้องก็ไปเอามา
เดี๋ยวเลย ครับให้เล่เนื้อว่าจะเป็นแบบไหน
ครับครับครับเดี๋ยวตอนนี้แกมาแล้วลูกนึงเดี๋ยวผมลองกินได้แหลกก่อนเลยกันเอามาดันนะพี่ตุ้มนะ
ครับผม
เอานี่ เดี๋ยวกินได้แหลกก่อน
จิ้มเลยครับ
กินได้แหลกเป็นตัวอย่าง นี่ครับ กินได้แหลกเป็นตัวอย่างว่า เรียน สวนพี่ทุ่มนี้เรียนบ้านสวนพี่ทุ่มนี้เรียนบ้านบ้านนี่แหละ ว่ามันร้อยจริงๆ เนื้อว่านหมาเลยพี่ตุ้ม
ผมว่านะมันไม่ถึงกับว่านแต่มันจะตั้งมัน
มันไม่หมากแต่ว่าไม่ถึงบอกว่ามันกำลังดี
ครับ ความมันครับความมันมันมาครับความมันมาก่อน
ความมันมีหมาก
คือมันจะเด่นเรื่องความมัน
คือนี่ปุยเลยไม่ได้ทำได้เลยนี่
ใช่แต่ปุ๋ยก็ใช้ไม่มาครับได้แค่ช่องทางเอง
คือรับประกันได้ว่าส่วนเนียนนอกจากปลดยาแล้วก็คือปลดปุ๋ยกัน
กลางเดียว
เปลือกปุ๋ยกัน ที่ไม่ปลดอย่างเดียวคือซัดปลาลงกินเม็ดมันอันนั้นคือไม่ปลด
จริงนะปุยได้ใช้ที่เดียวที่พูดที่บ้านเลยก็จนเป็นเลยไปเรื่อยเลยแต่ไม่มีว่าใด
แต่ใช้ช่องทางนี้ ครับ ธรรมชาติจริงๆ
ได้เลย
เดินซ้ายกินเรียนบานต้องบอกเลยครับว่า มันว่านมันคือ มันว่านไม่หมากัน
มันติดทั้งมันนี่ครับ
มันคือมันติดปากเลยมันติดปากเลย
ครับมัน ครับ แต่รสชาติความมันมันก็ยังมี
คือผมว่าสำหรับคนที่อยากชิมอยากลองกินเรียนบ้านนี่คือ นี่แหละเรียนนี้แหละเหมาะที่สุด
ครับ
เพราะว่ากินแล้วก็รู้สึกว่า มันดีและที่สำคัญคือเม็ดไม่ได้ใหญ่
นะครับ
คือเรียนบ้านปกตินี่คือมันเรียนแบบเม็ดใหญ่
ครับผม
ถึงกับเนื้อนิดเดียวก็เรียกเม็ดโล
ไหนเดียว เม็ดหรอ
เม็ดโลเม็ดโลแต่ว่านี่คือเม็ดไม่โลครับ
ครับ
คือเนื้อในหุ้มเลยแหละ
ครับ
หุ้มเลยนะ
ครับ
แล้วก็เนื้อหมาก
เนื้อมา
เนื้อหมากมันคือ มันเป็นเนื้อเป็นก้อนแบบ
เนี่ยกลับไปเลย
เรียนม่อนทองแหละ
ครับ
เนื้อเป็นก้อนแบบเรียนม่อนทองเลย
เดี๋ยวไปก่อน แต่เม็ดมันฝ่ายใหญ่สักนิดคือสัญชาติเขียนบ้านนะ
แต่ว่ามันถ้าว่าบางคนว่า เม็ดมันใหญ่ว่าเรียนม่อนทอง
เหยียดม้อน ครับผม
แน่นอนเพราะว่า
มันสัญชาติของมันคือเรียนบ้าน
สั้นชาติเมื่อพี่พุ่มว่าสั้นชาติของมันคือเป็นบันนีเป็นบันนี
ครับ ครับ พอเรียนบ้านคือบัตรเพื่อการเรียนบ้านวันทำ
ใช่คือต้องทำความเข้าใจเรียนบ้านว่าแตกต่างแน่นอน
ครับ ครับนอกจากว่าเบน
แตกต่างแน่นอน
นอกจากว่าเราว่าเอาเบญจพรรณเอาเรียนม่อนเล็ดมาปลูกคือนั่นแหละมันจะเป็น
ครับ
เยื่อหมากว่าเด็ด
ครับ
ครับ
คือแต่เดียวนี้พี่ทุ่มว่า
แต่มันตะพูดเรียนบ้านนะแต่ว่า
เรียนบ้านนั่นคือธรรมชาติของมันคือเขาไม่ตัด
เขาไม่ตัดครับ
แต่ว่าถ้าตัดบ่อยๆปัญหาคือ
ปีหลังถ้าไม่ตัดมันจะไม่ล้น
ปีหลังคือไม่ตัดไม่ล้น
นะ ไม่ล้นครับ
พอเราไปสร้างความเคยชินให้มันแล้ว
ครับผมนั่นเลย
ที่สำคัญคือถ่ายนี้
ตายจับปลี
ถ่ายปีแตกเลยเนื้อรวงหมด
กับล้น เนื้อรองเม็ดเลือแต่
แต่ว่าหลูมันแควนอยู่
อยากแควนอยู่ครับนั่นแหละปัญหาที่เขาไม่กัดตัด
นั่นแหละปัญหาของเรียนบ้าน
ครับผม
มันก็เลยแต่จริงๆคนจำนวนมากไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะ
ครับ ครับแควนจริง
ผมก็ไม่รู้
ผมเหมือนคนก็ไม่รู้เหมือนกันผมไปเข้าในไอ้เล่เขาว่าเรียนตัดเขาอย่างเกินผมนะเขาเกินความว่างนี้เขาว่าถ้ามึงตัดต่อไปหน้าต้องตัดทุกปีก็เลยผมก็ต้องตัด
ครับ ครับ
แล้วจริงๆแล้ว
แต่ว่าถ้าไม่ตัด
แต่ มันการลงมานั้นเนี่ย
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
โรคชิงหมด
เรา กินเม็ด
อันนี้ชิงโรคมากนี่
จริงรกมากครับ
อันนี้ชิงโรคมาก
จริงรกมาก
ตามที่ตอนนู้นทำ
เปิดตัวใช่ไหม
ตอนเดียว
ตอนนี้ตอนแดดนะพี่ตุ้มนะ
นี่ครับ ครับนี่ที่ปทุมครับ
อันนี้ที่ปทุมครับโอ้เนื้อดีจังพี่ตุ้ม้
โอ ย
นั่นแหละครับ
ว่าไม่ต้องว่างเลยตอนนี้
โอ้ยตอนนี้ต้องยอมรับว่าข้อบอกว่า ส่งประกวดได้เลยครับ
นี่วันที่
นี่เนื้อเป็นปันนี้เลยครับ
17อ่ะไม่ทันแล้ว
นี่ ส่งประกวดได้เลยส่งประกวดได้เลยส่งประกวดได้เลย เนื้อดีมากครับเนื้อดีมาก แน่นเลยลูกเล็ก ลูกไม่เยอะนะพี่ตุ้มนะ
ลูกไม่เยอะครับ
เปลือกบางเปลือกบาง
แต่
ไม่เยอะ
เปลือกอย่างบาง
ว่าเปลือกบางเปลือกบางนิดเดียว
นี่ครับ อย่างนั้นนะครับกับคนนี้
เอาช่องลูกเลยไปเลยช่องตอนเล็กเลย
เนี่ยครับอย่างนี้นะครับกับคนนี้ แล้วของมัน
นี่ก็ เดี๋ยวลงแดประมาณลูกนะ
ลูกครับ
ลูก
ลูกประมาณโลนิดนิด
ลูกคิด
ลูกประมาณโลนิดนิด
เนี่ยลูกเนี่ยที่เย็นไปได้
แล้วก็คุณสมบัติโดดเด่นคือเปลือกบาง
ครับบาง
เปลือกบางแล้วก็เนื้อแน่น
เหนือแน่นเหนือเรื่อง
เนื้อแน่น นะครับ
เหนือเรื่อง
เนื้อเรื่องเนื้อแน่นเลยครับเปลือกบางนิดเดียวนี่แหละตา เดี๋ยวชิมเลย
เลยกับตอนนู้นตอนนี้
นี่ครับ
ไอ้นู่นเรียนตัดก็ไปเรียนไม่ตัดเล่นเรียนเล่นเลยนี่ถ้าตัดเนียน
ย่ำจมมือมันลูกงูตัวปันร้องเลย
<laughs> เลยเนื้อเนียนจริงๆเนื้อมาร์กเลย รสชาติแตกต่างกัน
ครับแตกต่างกันมากเลยเลย
จ้ะ
ไอ้นี่มันจีดว่า
อันนี้ ครับว่าน
วันจีดว่าวันจีดว่า
เข้มเลย ครับ
อันนี้เรือ
ไอ้นี่ต่างว่านต่างมันแต่ตอนนู้นต่างมัน
ไอ้นี่วันจีดว่า
ครับ
ไอ้นี่วันไม่ว่านหมากสำหรับคนไม่ชอบว่านหมาก
ครับแต่บางคนมาจากว่านมา
แน่แต่ว่าไอ้นี่มีความมันมากว่า
มันมากว่า
มีความมันมากว่า
แต่ถ้าผมจบพี่เนี่ยผมจบตอนนี้มากว่าผมจบมันรสชาติผมมันครับ
ผมเอาเหมือนผม
ผมมาจบว่าน
ชอบไอ้ว่านไม่หมากแล้วก็มัน
ครับ ไอ้มัน
ชอบตอนนี้มากว่า
ตอนนั้นหมายว่าผมจบที่ตอนนั้น
ผมว่านี่สำหรับคนดี ไม่ชอบว่านหมาก
ครับ
และก็ชอบความมัน
ครับ
ต้องลูกนี้
ต้องตอนนี้ต้องลูกนี้ครับ
ตอนนี้เปลือกหน้าว่า ลูกใหญ่ว่า
ลูกใหญ่ว่าใหญ่ว่า
นะครับแต่สำหรับ พันธุ์ดีพี่ตุ้มบอกว่าโดดเด่นที่สุดของแก
น้ำหนักมันจะมากกว่านิดนึง
ซี่ปทุมเนี้ยว่านจีดเลย ว่านจีดเลย แล้วก็เปลือกบางเปลือกบางลูกเล็กลูกประมาณโล1
บ้านครับ
ขีด 2 ขีด 3 ขีดประมาณนี้แหละประมาณนี้
ครับประมาณนั้น เต็มที่
กินครบสองต้นครับต้นละครึ่งลูกแน่นหมาครับตอนนี้นะครับแน่นหมาก แต่ว่าพี่ทุ่มวาทีบ่มวายนี้ก็คือว่า คือไม่ส่งทั่วไป
ไม่ต้องตัวไปครับ
ครับไม่ส่งทั่วไปเพราะว่าจริงๆแล้วที่บ่มวายนี่คือการน่าจะ2-3
พอ
วัน
ครับ
ไอ้วินรุดนะ
ช่อง ครับช่องคืนครับเป็นลุก
ประมาณ 2 คืนวินรุดแต่ว่าไม่ส่งทั่วไปแต่ว่าถ้าว่าใครเข้ามาซื้อที่บ้าน
ได้ครับ
ก็มาเหลือกันเลยได้เลย
ครับ มาเลือกได้เลย
มาเหลือกันได้เลยเพราะว่าถ้าว่าส่งนี่กลัวว่า
ครับ
คนที่ได้รับนี่ไม่เข้าใจว่าเป็นบัตรบลือ
ครับ มัน ฮันเลยเดี๋ยวมีปัญหาลำบากเอาพอเธอพอตั้งอีกเลยไม่ได้กิน
เป็นบัตรบลือ ครับครับครับ ก็เลยสรุปว่าวันนี้อิ่มกับซ่องตนซ่องรสชาติ ซ่องซี่เนื้อ
ถ้าว่าไม่ไกลจนเกินถ้าว่าคนในบริเวณแกไม่ ลำบากจนเกินไม่ไกลจนเกินแต่ว่าท่องให้ได้ก็คือท่องให้ครับแต่ว่า
ครับครับแต่ว่าให้เข้าใจกัน
ให้เข้าใจเรียนว่านี่เรียนบ้านตัด
ครับ ครับเรียนบ้านตัด
ครับมันไม่เหมือนเรียนม่อน
แต่ว่าส่งไปแล้วถ้าว่ามีปัญหาจริงๆไม่ถึงว่าคนที่เข้าใจนะ
ครับ
มีปัญหาจริงๆเราก็ถ้าส่งไปไม่ให้เคลมได้เคลมได้อันนี้คือเอาตามความเข้าใจกัน
เคลมได้ส่งไม่ให้ครับส่งไม่ให้เราก็ ครับแต่ส่งมาถึงไม่ได้กินบางทีมันติดกลางโอน
ครับครับ
เราก็ส่งไม่ให้ครับส่งไม่ให้
ครับครับครับเอาวันนี้โอเคขอบคุณพี่ทุ่มมาครับวันนี้ได้มีโอกาส
ครับผม ครับผม
มากินเรียนครับ